ผู้บริหารระดับสูง ผมก็มีข้อมูลผมให้ทางน้อยเขาส่งเมลให้ผมทุกวันนะฮะ ส่งเมลผมทุกวันเมลผมจะเปิดดูนะฮะว่าอำเภอไหนขึ้นมาเท่าไหร่ก็ด้วยความเป็นห่วงจริงๆเพราะว่าทางอธิบดีกรมเสริมการเกษตรท่านเล่นเรื่องนี้ ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ ครับวันนี้เราก็ จะมาพูดคุยกันหลายเรื่องที่ผมอยากจะนำเรียนท่านไปเมื่อเบื้องต้นแล้วก็คือในเรื่องของ Smart Farmer Smart Officer Smart ยังไม่รู้เรื่อง ยังไม่รู้จัก นะครับ และก็ทปก ปรับปรุงทปกเป็นยังไงบ้างถึงขั้นตอนไหนกันแล้ว นะครับ ต่างๆเหล่านี้เราต้องการ ฝึกอบรมเชิงกิจการนะครับในของ DW ในครั้งนี้นะครับในครั้งที่3 2556นะครับ ในช่วงนี้ก่อนครับขอเปิดการฝึกอบรมก่อนครับขอบคุณครับต่อเลย จริงๆแล้วเนี่ย หัวหน้ากลุ่มกับฝ่ายเขาก็เตรียมกันนะฮะผมก็กลัวว่าจะไม่ทันและยืดเยื้อ ก็พยายามที่จะมาพูดคุยกับพวกเรามีทางด้านของตัวแทนจากหน่วยงานจากพัฒนาที่ดิน เกษตรและสหกรณ์จังหวัด นะครับ แล้วก็จะมีทางสถิติ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับเกี่ยวกับเรื่องของความเตรียมความพร้อมในการรับมือ ในกรณีที่จะเกิดพายุแล้วก็น้ำท่วมในส่วนของทางเกษตรได้มีการเตรียมความพร้อมตรงนี้อย่างไรฮะ
ครับ ขอบคุณครับก็ในส่วนของทางสำนักงานเกษตรจังหวัดนั้นเราได้มีการประชุมหัวหน้าส่วนกรมการจังหวัดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้มอบหมายมอบนโยบายให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปเตรียมการดำเนินการทางสำนักงานเกษตรจังหวัดลำปางนั้นก็ได้เร่งดำเนินการทันทีก็มีการประชุมเกษตรอำเภอประจำเดือนแล้วก็เราได้ให้แนวทางนโยบายในการที่ไปเตรียมความพร้อมในระดับพื้นที่ โดยเฉพาะให้มีการทำให้ทางหัวหน้ากลุ่มนอกฝ่ายออกติดตามงานนิเทศงานและท่านเกษตรอำเภอและวางแผนในระดับอำเภอในการทำแผนเชิงรุกในการให้ประชาสัมพันธ์นะครับให้กับเกษตรกรในระดับพื้นที่ได้รับทราบอย่างเช่น 1ในเรื่องของต้นไม้ใหญ่ให้มีการตัดแต่งต้นไม้เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับเพื่อให้มีการเพื่อให้กิ่งก้านเขาเล็กลงสั้นลงนะครับไม่ต้านลม ประการที่2เราให้มีการทำแผนรับในเรื่องของน้ำท่วมเช่นเดียวกันถ้ามีฝนพายุมากๆรุนแรงเราก็ให้เกษตรกรเตรียมในเรื่องของขุดลอกคูคลองที่คลองส่งน้ำของเขาในไร่นาแล้วก็คันสวนนะครับตั้งคันสวนต่างๆที่รองรับในการที่ป้องกันน้ำที่จะเข้ามายังสวนไร่นาของตนเองนะครับตั้งเครื่องสูบในบางจุดนะฮะที่เราสามารถประสานกับทางชลประทานที่เตรียมความพร้อมในเรื่องของอุปกรณ์นะครับเครื่องมืออุปกรณ์ในการสูบน้ำกับชลประทานเพื่อจะได้ช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้กับทางด้านของเกษตรกรในพื้นที่ของเรานะครับแล้วก็ให้ ทางผู้รับผิดชอบประชาสัมพันธ์เป็นระยะติดตามสถานการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ แล้วก็รายงานให้กับทางเกษตรกรได้ทราบเป็นระยะระยะเพื่อให้รู้ว่าสถานการณ์ขณะนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็มาภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เราได้มีการประชาสัมพันธ์ออกหนังสือขึ้นชี้แจงไปยังกรรมการหมู่บ้านซึ่งเป็นกมนะครับที่รับผิดชอบในแต่ละหมู่บ้านที่ทำหน้าที่ด้านการเกษตร แล้วก็ให้ทางเกษตรอำเภอประชุมชี้แจงกำนันผู้ใหญ่บ้านนะในทุกๆเดือนที่จะชี้แจงทำความเข้าใจกันนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ยังอยากจะนำเรียนว่าในส่วนของเกษตรได้ดำเนินการเตรียมแผนรับไว้หลายเรื่องด้วยกัน แล้วก็ให้รายงานทันทีเมื่อเกิดภัยนะครับ ให้กับจังหวัดทราบภายใน 24 ชั่วโมงครับ